ใฝ่ฝันมานานมากนะครับ แต่ก็ไม่นึกว่าจะได้มาขึ้น Impact Arena ใน week สุดท้ายด้วยนะครับ แล้วโอกาสที่จะได้ขึ้น Impact Arena นี่เป็นแบบอะไรที่แบบ สุดยอดมากครับ ก็เลยอยากจะขอขอบพระคุณทุกๆท่านครับ ที่ช่วยส่งผมให้มาถึง Impact Arena นะครับ ให้ส่งผมจนถึงวีคสุดท้าย เพราะว่า คือ ผมอยู่ของผมด้วยความสามารถของผมด้วยการเรียนของผมคนเดียวไม่ได้ แต่ว่า ผมอยู่ของผมได้ เพราะว่าผลโหวตจากทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ
ครับสำหรับผมนะครับ ต้องขอบคุณ มากๆจริงๆนะครับ เพราะอย่างผมนี่ ผมไม่เคยคิดอยู่แล้วครับว่าผมจะแบบมาถึง วีคสุดท้ายได้ครับมันเหมือนแบบความฝันมากๆที่แบบ เมื่อเช้าผมยังตื่นเช้ามากๆเลยแบบเหมือนแบบผมตื่นมาแล้วแบบ รู้สึกว่าเฮ้ย นี่มันสุดท้ายแล้วนะนี่มันแบบ12วีคที่แบบเราอยู่มาได้ยังไงเราผมก็งงมาตลอดนะ แต่คือแบบผมรู้เสมอว่าแบบ มีคนที่แบบเป็นกำลังใจให้ผมที่แบบที่ผมรู้จักอยู่แล้วนะฮะและคนที่ผมยังไม่รู้จักอีกมากเลยครับที่แบบ ผมยังไม่รู้ว่าเขาเป็นใครฮะ แต่สักวันหนึ่งผมต้องรู้ครับแล้วผมจะออกไปขอบคุณเขาด้วยตัวเองครับ ถ้าเป็นไปได้ครับคือ มันเป็นสิ่งที่แบบผมไม่เคยคิดว่า คนธรรมดาผมคนหนึ่งครับมันจะมีค่ามาก สำหรับ ผมรู้มันต้องใช้เงินเยอะมากฮะ ซึ่งที่บ้านแบบไม่มีอยู่แล้วที่แบบจะมาทำให้ขนาดนี้ ซึ่งแบบบางคนเขาก็ไม่ได้รู้จักเรามาก่อน แต่เขาก็ยังแบบ ทำทุกอย่างอ่ะเขาอาจจะเหนื่อยมากกับผมด้วยซ้ำครับสำหรับคนอยู่ข้างนอก ผมขอบคุณมากจริงๆขอบคุณจากหัวใจเลยที่แบบ ที่เห็นค่าของคนคนหนึ่งนะครับอย่างเพลงที่ผมเลือกมาผมก็อยากบอกว่า คอนเสิร์ต ที่จะถึงนี้ถือว่าเป็นครั้งสุดท้าย ของ ซีซั่นนี้นะครับ เพลงที่ผมเลือกก็ คือมันมีความหมายกับทุกคน อย่างเพลงแรกมันคือแบบ มันก็คงเป็นนาทีสุดท้ายที่ผมจะได้บอกว่าผมก็รักทุกคนเหมือนที่ทุกคนรักผมเหมือนกัน และอย่างเพลงความเชื่อ เป็นเพลงเดียวที่ทำให้ผมยังอยากจะเป็นนักร้องอยู่เวลาผมฟัง ผมเคยท้อผมเคยแบบจะไม่เอาแล้วแต่มันก็เป็นเพลงที่ผมแบบทำให้ผมแบบลุกขึ้นมาสู้ ก็อยากจะบอกว่าเพลงนี้ผมอยากจะขอบคุณทุกคน ที่เห็นค่าความฝันของผม แล้วก็ขอบคุณ ที่มีความเชื่อ ในตัวผม เชื่อว่าผมทำได้ ไม่ว่าผมจะทำอะไรไม่ดีไม่ว่าผมจะแบบ ขี้เกียจหรือแบบอะไรไปบ้างแต่ทุกคนก็ยังแบบ ก็ยังให้อภัยยังให้โอกาส ก็ ผมว่าขอบคุณมันคงไม่พอครับแต่ว่า สัญญาว่าสุดท้ายก็ทำให้ดีที่สุด และได้ออกไป จากบ้านหลังนี้จบซีซั่น ผมก็ มีโอกาสผมก็จะมอบความสุข ให้กับทุกคน ที่เชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมตลอดมานะครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณมากๆครับ
เนี่ยเป็นช่วง 12 อาทิตย์ที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้แล้วก็ แรงเชียร์แรงโหวตอะไรทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นจากคนที่เราเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนจากคนที่เรารู้จักจากคนใกล้ตัวแล้วจากนั้นจะค่อยขยับไปหาคนที่เราไม่รู้จักมาก่อนเลยไม่เคยเห็นหน้าไม่คุยรู้จักกันเลย แต่นั่นแหละทุกๆคะแนนมันส่งผลให้พวกเรามาอยู่ตรงนี้ได้ จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่ใกล้ชิดกับเราที่สุดก็คืออยู่กับเรามาตลอด ตั้งแต่เกิด คือคนใกล้ตัวของเราครอบครัวของเรา12 สัปดาห์ กับคะแนนโหวตของกองเชียร์ แต่10 กว่าปี20 กว่าปีที่ผ่านมา กับความรู้สึกดีๆของครอบครัว <coughs> คุณนนท์อยากให้ มองทั้งสองส่วนนี้มองทั้งคนที่เป็นกองเชียร์เราแล้วก็มองที่คนที่เป็น backup ของเราจริงๆในชีวิตของเราจริงๆก็คือหนีไม่พ้นก็คือเรื่องครอบครัวแม้ว่าบางคนเนี่ย อาจจะผ่าน ความรู้สึกผูกพันอาจจะเคยทะเลาะกันอาจจะเคยรู้สึกว่าคนใกล้ตัวไม่เข้าใจเราอาจจะเคยรู้สึกแค่ว่าทำไมชอบบ่นจังอาจจะเคยรู้สึกว่า มันคนละยุคกันแล้วนะชีวิตนี้กับชีวิตของคนที่อายุเยอะกว่าลักษณะนั้นนะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยวันนี้มันทำให้คุณนนท์รู้สึกถึงเรื่องนี้อันหนึ่งเหมือนกันพอดีคุณแม่คุณนนท์โทรเข้ามาคุณแม่อยู่ที่ภูเก็ตแล้วก็โทรเข้ามาแล้วก็บอกว่าเดือนหน้าจะเป็น เราจะนัดทำบุญให้คุณพ่อกัน แล้วเมื่อก่อนเนี่ยคุณนนท์เคยเป็นเด็ก แบบนี้ก็คือขึ้นมาเรียนที่กรุงเทพคุณนนท์อยู่ภูเก็ตคุณพ่อคุณแม่อยู่ภูเก็ตขึ้นมาเรียนกรุงเทพเสร็จแล้วคุณนนท์ก็ติดเพื่อน สนุกสนานกับเพื่อนเฮฮาไปเรื่อยเปื่อยแล้วมีวันนึงคุณพ่อขึ้นมาเยี่ยมจากภูเก็ต คุณพ่อมาถึงสักสายๆช่วงสายๆ แล้วก็คุณนนท์หลับอยู่ข้างบน ตอนนั้นคุณนนท์สัก มัธยมแต่จำไม่ได้ว่าช่วงไหนนะประมาณมัธยม หลับอยู่พี่สาวก็ขึ้นไปเรียก ลงมาพ่อมาหา คุณนนท์ก็หงุดหงิดลงมา หงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิดลงมาแล้วก็ ไม่ทำอะไรก็มานั่ง มีอะไรเหรอ อย่างนี้เลยนะมีอะไรเหรอ แล้วก็สักพักพ่อเห็นอาการพ่อก็บอกว่าขึ้นไปเถอะไปนอนต่อไป คุณนนท์ก็ฟึดฟัดฟึดฟัดแล้วก็ขึ้นไปนอนต่อไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะตอนนั้นน่ะ ไม่รู้สึกอะไรรู้สึกแค่ว่ามันเรียกทำไมคนกำลังหลับอยู่ แล้วผ่านไปอีกหลายปีนะคุณนนท์ถึงรู้ ว่าพอคุณนนท์ขึ้นไปคุณพ่อนั่งร้องไห้ คุณพ่อคุณนนท์นั่งร้องไห้แล้วก็อยู่กับพี่สาวแล้วพี่สาวก็ช่วยปลอบคุณพ่อ แล้วก็ คุณนนท์รู้แค่ว่า คุณพ่อเนี่ยคือฮีโร่ของคุณนนท์แต่คุณนนท์ไม่เคยพูดคำนี้ออกไปรู้แค่ว่าพ่อทำงานหนักเพื่อที่จะส่งเราเรียนเท่านั้นเองเพราะว่าก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่พ่อแม่อยากให้เข้ามาเรียนในกรุงเทพเพื่อจะได้มีการศึกษาดีๆมีอะไรต่อมีอะไรที่ดีขึ้นดีกว่าอยู่ที่ ต่างจังหวัดลักษณะนั้น แล้วรู้แค่ว่าคุณพ่อเป็น backup ให้ตลอดเรื่องสตุ้งสตังเรื่องส่งเสียเรื่องอะไรต่ออะไร ดังนั้นวันนี้มันจึงทำให้คุณนนท์นึกถึงตรงนี้ของพวกเราเหมือนกันว่าเส้นทางพวกเราที่จะเดินทางต่อไปเนี่ยมันจะเป็นเส้นทางการทำงานมันจะเป็นเส้นทางไปเรียนต่อไปเจออะไรต่อมีอะไรทั้งหลายแหละ ยังไง backup ที่สำคัญก็คือครอบครัวตรงนี้ต้องขอพูดเอาไว้ก่อนก็เลยอยากให้พวกเราพูดถึงครอบครัว อีกสักเนี่ยอีก4 วันเดี๋ยวได้เจอกัน อีก4 วันเดี๋ยวจะกลับไปเจอกับครอบครัว ซึ่งคุณนนท์ไม่รู้ว่าครอบครัวแต่ละคนเป็นยังไงแต่อยากให้พูดถึงแค่ว่า ในมุม เนี้ยเอานะลองพูดถึงครอบครัวสำหรับวันเนี้ยวินาทีเนี้ยที่เราอยากพูดอะไรถึงครอบครัวของเราบ้าง แต่ละคนแล้วแต่เลย ใครก่อนก็ได้
ครอบครัวผมนะ
พูดถึงเขาในอีก4 วัน 5 วันที่เหลือเนี่ย
ครอบครัวผมเนี่ย
คุยกับเขานะคุยกับเขา ไม่ได้เล่าให้ฟัง
คุยกับเขา คุยเขาอ่ะ
คุยกับคนในครอบครัวเรา
อ๋อ
อยากคุยกับใครอยากพูดถึงใครอยากอะไรยังไง
อยากบอกมาม้ามากกว่าครับ
เอาเลย
มาม้าพี่ชายพี่สาว ว่าตลอดมาตั้งแต่แบบ ผมเด็กๆเนี่ยครับ เขาให้ผมเรียนรู้ด้วยตัวเองโดยที่แบบ ขอบคุณที่เขา ที่ให้ผมเรียนรู้ด้วยตัวเองว่าแบบ เขาจะไม่บังคับผมว่าแบบคุณต้องไปอย่างนี้นะคุณต้องไปทางนี้ทางนี้ แต่เขาจะให้ผมเลือกเองว่าผมจะไปทางไหน แล้วเขาก็จะคอยดูผมอยู่ห่างว่าแบบเขาไว้ใจผมครับเขาไว้ใจผมมากเขาไว้ใจว่า ถึงแม้แบบเราจะทำอะไรจะเรียนหรืออะไรเขาก็รู้ว่าเราอยู่ใน เราไม่ทำอะไรที่มันเสียหายทำอะไรที่ไม่ดีเขาไว้ใจผมตลอดให้ผมเลือกเส้นทางของผมเอง ไม่ว่าผมจะเรียนอะไรไม่ว่าผมจะแบบจบมาแล้วผมจะทำอะไรอยากร้องเพลง เขาก็ไม่เคยบังคับว่า คุณห้ามร้องเพลงนะคุณต้องไปทำงานอะไรอย่างนี้ เขาก็ปล่อยผมถึงแม้แบบ ผมอาจจะแบบจบมาแล้วแบบดูยังไม่ประสบความสำเร็จในการร้องเพลง เขาก็ไม่เคยต่อว่ามาม่าก็ไม่เคยว่ากี่มาม่าก็แบบ ให้กำลังใจตลอดแบบก็ ถ้าอยากทำในสิ่งที่รักก็ทำตลอดอย่างเงี้ย ถึงแบบผมจะไม่ ถึงกี่จะแบบไม่มีป๊าป๊า แต่มาม่าก็เป็นได้ ทั้งสองอย่าง เป็นแม่ที่ดีและเป็นพ่อที่ดี พี่ชายก็เป็นพ่อที่ดีคนหนึ่งที่แบบทำหน้าที่แทนพ่อได้เป็นอย่างดี พี่สาวก็เป็นพี่ที่น่ารักที่คอยดูแลอยู่ตลอดไม่ว่ากี่จะแบบ